สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินถอนเข้า True Money Wallet นะครับจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอนของ Cashzine App นะถอนวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ เงินเข้าวันยี่สิบสองนะครับ เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเก้านาฬิกาสองนาทีนะครับ ในส่วนของแอปก็คืออ่า Cashzine นะครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ แล้วก็ มีอ่านนิยายนะครับ หลักๆเลย อ่านนิยายเนี่ยได้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ โดยการใช้ auto click นะครับ ในการเลื่อนตัวนี้เนี่ยได้คะแนนสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน คะแนนก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค มาในส่วนของคะแนนอื่นนะครับ วิธีการหาก็หลักๆเลยเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนเนี่ย จะได้เจ็ดสิบ เอ้ย เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน เท่ากับคิดเป็นเงินเนี่ยสามบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีพวกหมุนวงล้อนะครับ ซึ่งอรอบตอนเช้าก็คือตีห้าถึงสิบโมงนะครับ รอบรอบ B รอบ C รอบ D นะครับ มันก็จะมีเวลาตามนี้ให้เราดูนะครับ สิบเอ็ดโมง ถึง สิบห้านาฬิกานะครับ แล้วก็ สิบหกถึงสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบสี่นะครับ ก็ประมาณนี้ มันแต่รอบเนี่ยหมุนได้สิบครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของอย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็นทำโบนัสนะครับ แล้วก็รับทุกชั่วโมง ก็ตามนี้ ผมก็กดรับไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะ สองพันเก้าร้อย คะแนนนะ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ ซึ่งถอนขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ คนที่เล่นใหม่เนี่ยถอนขั้นต่ำที่ สิบ บาทนะ แล้วก็ถอนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ ใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เลย ในส่วนของการถอนนะครับ ตัวถอน สิบ บาทเนี่ย ถอนปุ๊บเนี่ยเงินเข้าเลยนะครับ แต่ว่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยใช้ระยะเวลา ห้า วันนะครับ ไม่รวมวันหยุดหรือวัน หยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็ประมาณนี้ ประวัติการถอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมถอน น่าจะเกิน สิบ ครั้งแล้วนะ อ่ะ อ๋อ ตัวนี้เนี่ยประวัติการถอนมันจะนับให้แค่ประมาณ สิบ ครั้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมีถอนมี PayPal นะ ถอน PayPal สอง ครั้งนะครับ อ่ะ ตัวนี้ยอด PayPal มันหายไปละ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอ่า Cashzine App นะครับ ในส่วนของ iOS เนี่ยมีชื่อว่า BusMatch นะครับ ก็ตามนี้เลย อ่า ถ้าใครสนใจเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันไม่มีอ่านข่าวละ มีเฉพาะ อ่า เขาเรียกว่าอ่านนิยายนะครับ มีอย่างอื่นไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวดูก่อน มันไม่มีอะไร อ่ะ ก็มีเฉพาะตัวนี้นะครับ อ่านข่าวไม่มีละ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นข่าว อ๋อมีอยู่นะ นึกว่าไม่มีนะครับ อ่ะ ยังมีอยู่ แต่ว่าคะแนนมันได้น้อยนะครับ อ่ะ แล้วก็เลื่อนไป อ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค ก็ยังจ่ายปกตินะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ คืออยู่ที่เรากดรับทุกชั่วโมง ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จ่ายชัวร์นะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ